สวัสดีค่ะ evefy.squishyshop เนาะวันนี้มีสกุชชี่ทั้งของปล่อยแล้วก็มือหนึ่งราคาสบายกระเป๋ามาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูช่องทางการสั่งซื้อกันเลยเนาะช่องทางการสั่งซื้อนะคะ IG evefy.squishyshop Facebook evefy squishy ทักแชทแอดได้นะคะ Line ID at mb หนึ่งสองสี่เจ็ดสี่ x นะคะ อย่าลืมมีแอดด้วยนะ ใครที่สั่งของช่องทางต่างๆนะคะ ขอพร้อมโอนนะตอนที่สั่งงดคุยเล่นนะคะ แบบถ้าบอกว่าพร้อมโอน แต่ไม่รู้ตอนไหนอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ ยังไม่ต้องสั่งเนาะขอให้พร้อมโอนตอนที่สั่งของเลยนะคะ ช่องทางการรับเงินเนาะรับโอนธนาคาร ที เอ็ม บี เอส ซี บี กสิกรกรุงไทยรับพร้อมเพย์รับทุกช่องทางเข้า wallet นะคะเซเว่นเข้า wallet บุญเติมเข้า wallet แล้วก็ wallet เข้า wallet เนาะ ไม่รับผ่อนไม่รับจอง ไม่รับเติมเงินมือถือนะคะย้ำไม่รับเติมเงินมือถือนะคะ ถ้าใครถามว่ารับอะไรบ้าง คือจะไม่ตอบใต้เม้นต์แล้วนะคะ เพราะว่าแจ้งในคลิปหมดแล้วเนาะโอนก่อนได้ก่อนนะคะ ยอดเข้าเท่ากับเก็บของเนาะ ส่งลงทะเบียน สามสิบ ems ห้าสิบ เนาะเป็นค่าส่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็จะคิดตามน้ำหนักเนาะงดต่องดขอส่งฟรี ถ้าลดจะลดให้เองนะเองนะคะ สั่งเล่นเท่ากับบล็อกประจานเนาะก็ตามนี้นะคะ งดต่อนะ เพราะว่าร้านเราคือพยายามแบบว่าหาสกุชชี่ราคาส่งมาให้เนาะคือขายถูกแล้วนะคะ แล้วก็สินค้าที่เห็นนะคะจำนวนจะมีตามในคลิปเท่านั้นร้านเราไม่ได้สต็อกของนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะลืมแจ้งนะคะว่า ไลน์ไลน์แอดเนาะแม่ค้าจะตอบเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมาจะเป็น IG เนาะ Facebook จะตอบค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ ใครสั่งของก็ ไลน์แอดกับ IG จะดีที่สุดเนาะ โอเค อย่างแรกนะคะจะเป็นของปล่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ จะให้ดูตำหนิอย่างละเอียดงดขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ขอคนที่รับสภาพได้นะของปล่อย อย่างแรกนะคะจะเป็น tag ตัวนี้เลยนะคะ เป็น Cafe ดี เอ็น นะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ คือเนื้อจะแน่นๆ แล้วก็ไม่ค่อย slow นะคะ ตัวนี้นี่แพ็กเกจเป็น original เลยนะคะ ไม่มีตำหนินะ ตัวนี้แพ็กเกจปิดไม่ได้นะคะ ชิ้นละ แปดสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น tag Waffle Kitty นะคะ ตัวนี้ เป็น tag แบบนี้แล้วก็แพ็กเกจเป็น original ดั้งเดิมนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะ ก็ สองพันสิบ หรือ สองพันสิบห้า ไม่แน่ใจนะคะ ตัวสกุชชี่จะมีตำหนิแค่ตรงบริเวณโบนะคะ นิดนึงแบบนี้นะ เป็นรอย crack ตรงโบแค่นั้นนะคะ เนื้อก็จะไม่ slow นะคะ นุ่มๆ เด้งๆนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาท ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นสกุชชี่ อ่าแซมมี่แพทิเซียนะคะ ราคา หกสิบห้า บาท ตัวนี้ตำหนิก็คือเป็นรอย crack ทั่วตัวแบบนี้เลยนะ นี่ข้างหลังจะไม่ค่อยเยอะนะคะ จะเป็นรอย crack ข้างหน้าแบบนี้เยอะนะคะ ก็เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ หกสิบห้า บาทเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น tag นะคะ เป็นของปล่อยนะคะ ไม่มีตำหนิเนาะแซมมี่เดอะแพทิเซียแพ็กเกจไม่ใช่แพ็กเกจ original นะคะ เท่าที่ดูไม่มีตำหนิเลย เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากเลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาทนะคะ เป็นรุ่นฮาโลวีน ต่อมานะคะจะเป็นของปล่อย เป็นตัวนี้เลยแอปเปิลทองนะคะของ Cutie Creative เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ตัวนี้ตำหนิโหดมากๆ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ขอขายในราคา สามสิบ บาทเนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูตำหนินะ ขอคนที่แบบว่ารับตำหนิได้นะคะ คือแบบตำหนิโหดจริงตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นรูแบบนี้เลยนะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเอาไปบีบเล่นได้ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบอ่อนๆ ไม่หอมมากนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทเนาะ เป็นของ Cutie Creative สกุชี่ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นกล้วยไอบูมนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทเนื้อดีนุ่ม slow นะตำหนิก็คือแพ็กเกจปิดไม่ได้แล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ จะหมองๆหน่อยแล้วก็แตกทั่วตัวแบบนี้ แต่ไม่มีรอยขาดนะคะ เป็นแบบนี้เลยมีลายเส้นบลูมนะ เนื้อดีอยู่นะคะแน่นๆแล้วก็นุ่ม slow เนาะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ สกุชี่ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นยูนิเวลนะคะของ Toy Box Shop นะทำร่วมกับ Creamy Candy ตัวสกุชี่คือตำหนิน้อยมากๆ สีจะหมองนิดหน่อยนะคะ จะมีตำหนิคือรอย crack ตรงตรงนี้นิดเดียว แล้วก็มีตรงนี้รอยเปื้อนนิดหน่อยนะคะแทบไม่มีตำหนิเลย เนื้อดีนุ่ม slow กลิ่นหอมบลูเบอรี่นะคะ ตัวนี้ขอขายในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจปิดไม่ได้นะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นสกุชี่ปังแผ่นนะคะ ของอะไรนะไอบลูมอ่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ คือตัวสกุชี่ก็ตำหนิก็คือเป็นรอย crack ทั่วตัว ขอคนไม่ซีเรียสนะ แต่เป็นของแท้เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มาก หอมกลิ่นนมอ่อนๆนะคะ นี่ เนื้อดีมากๆ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจปิดไม่ได้นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นสกุชี่อ่าเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทเนาะ ก็แพ็กเกจจะยับปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่หอมกลิ่นบลูเบอรี่ แล้วก็เป็นรอย crack แบบนี้ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ ขอคนไม่ดราม่า แต่ไม่มีแบบว่าขาดติดกาวอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ เนื้อดีมากๆ นี่ หอมกลิ่นบลูเบอรี่อ่อนๆนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ หกสิบ บาท ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลย เป็นสกูชี่แพนด้านะคะของ iBloom นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow ตัวนี้แพ็กเกจเหนียวอยู่นะ ติดได้อยู่นะคะ ก็ตัวสกูชี่นะคะ จะมีตำหนิตามร่องแบบนี้นะ ไม่มีขาดนะคะ เป็นแค่รอย crack แบบนี้เฉยๆ มีลายเส้นไอบูมนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆน้ำหอมนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ นี่ แปดสิบ บาทนะคะ ของปล่อยขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ ไม่ดราม่าตำหนิเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกูชี่ครัวซองโจอี้นะคะ มีตำหนิก็คือ เนี่ยตรงนี้นิดเดียวเท่านั้น ตำหนิไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ เป็นรอยแตกตามร่องไม่มีขาดนะคะ คือค่อนข้างใหม่มากเลย เนื้อดีนุ่ม slow นะ slow มากๆ ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาท ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นแมวนะคะ แมวชวานะคะ ของทำร่วมกับฟิล์มฟิลตัวนี้กล่องจะค่อนข้างเย็นแล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ จะมีตำหนิก็คือจะแตกทั่วตัว แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แขนยังไม่ขาด เนื้อดีนุ่ม slow นะ แล้วก็กลิ่นหอมแบบแป้งๆขนมๆนะคะ มีลายเส้นชวานะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ มีกล่องให้ครบนะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นซิกแพคนะคะ ตัวนี้เป็นซิกแพคของอีริกนะคะ แพ็กเกจถูกตัดข้างบนนะ แต่ตำหนิน้อยมากๆ ตำหนิมีแค่ตรงนี้ แค่ตามร่องนะคะนิดเดียว ข้างหลังนี่คือแบบใหม่มากๆ อาจจะมีรอย crack นิดนึง มีลายเส้นเน็กอีริกนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นของปล่อยเนาะ ต่อมานะคะ ของปล่อยชิ้นต่อมาจะเป็นสกุชชี่อาเป็นแพทแพทซูนะคะ ปรับกล้องนิดนึงเนาะ เป็นน้องหมาแพทแพทซูแพ็กเกจยับนะคะ ปิดได้นิดหน่อยก็เลยแปะสกอตเทปให้นะ ตัวนี้เดี๋ยวแกะตำหนิให้ดูนะคะ จริงๆตัวนี้ได้มาเป็นมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าตำหนิโรงงานค่อนข้างเยอะมากก็เลยขายเป็นของปล่อยไปเลย นี่นะตำหนิก็คือเป็นรอย crack แบบนี้ทั่วตัวนะคะ ตัวสกุชชี่ค่อนข้างใหม่ แต่น้องเขาเป็นรอย crack แบบเนี้ย ทั่วตัวเลย มีลายเส้นแพทแพทซูนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ตัวนี้นะคะกลิ่นหอมอ่อนๆ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนาะ ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow มากๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ของปล่อยชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่เลย เจ้าแกะแพทแพทซูนะคะแพ็กเกจใหม่มากๆเลยนะ แพ็กเกจปิดได้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู ตัวนี้คือแบบแพ็กเกจดีมากๆอะแล้วก็ มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวน้ำหอมตัวนี้ยังไม่ได้ถูกแกะนะ นี่ แบบนี้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ตำหนิมีแค่ตรงหน้านะคะ ตัวสกุชชี่นิ่มมากๆ มีลายเส้นแพทแพทซูนะคะตำหนิไม่ค่อยเยอะเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแตกตามร่องแล้วก็หน้า เนื้อดีนุ่ม slow มีกลิ่นหอมนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็ของปล่อยก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ขอคนไม่ดราม่าเรื่องตำหนินะคะ ก็ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของมือหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาจะเป็นสกุชชี่มือหนึ่งกันบ้างนะคะ เริ่มจากของไม่แท้ก่อนเนาะ จะเป็นมินินะคะ ชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบนะคะ มีลายตามนี้เลยนะ ให้ดูลายแบบว่าอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก mini bun แบบนี้นะคะเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละสิบบาทเนาะ ก็จะมีเป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะ ซาลาเปาตัวนี้มีทั้งหมดห้าชิ้นนะ ชิ้นละสิบบาท คือไซส์ใหญ่นะคะ เทียบกับมินิใหญ่มาก เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ชิ้นละสิบบาทเนาะ แล้วก็มีเป็น ไอติมนะคะ แบบนี้สิบบาท แล้วก็เป็นปูแบบนี้นะคะสิบบาทเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นพวกที่ถนอมสายชาร์จนะคะ ยังมีอยู่นะคะ รายคร่าวๆตามนี้เลย ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ โหลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่จะใส่ถนอมสายชาร์จเนาะ กันสายชาร์จหักนะคะ ก็รีวิวก็ไปดูคลิปที่ผ่านๆมาได้นะ ต่อมานะคะจะเป็นพวก jumbo bun แบบนี้นะคะ จัมโบ้นะ ชิ้นละยี่สิบบาท สามชิ้นห้าสิบนะคะ จะมีเป็นปิกาจู มีเป็นเลมอนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงแบบนี้นะคะ ชิ้นละยี่สิบบาท สามชิ้นห้าสิบเนาะ แล้วก็มีเป็นข้าวโพดแบบนี้นะคะ ข้าวโพดมีมาทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ นี่ข้าวโพดเนื้อดีนะ ชิ้นละยี่สิบบาท สามชิ้นห้าสิบเนาะ มีประมาณนี้เลยนะคะ ของไม่แท้เนาะ ต่อไปจะเป็นของพวก I Love กันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นฟาสต์ฟู้ดแบบนี้นะคะ เป็นพิซซ่านะคะของ I Love ราคาชิ้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้จะมีสองแบบนะ มีเป็นพิซซ่าหนึ่งแล้วก็มีเป็นเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวขอหาเฟรนช์ฟรายก่อนนะ มีเป็นเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ตัวนี้ชิ้นละ สามสิบห้า บาทเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสกุชชี่ราคา สี่สิบ บาทบ้าง ก็จะมีเป็นตัวนี้เลย เป็นตุ๊กตาหิมะนะคะ ซึ่งแบบเนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลย ตัวนี้เป็นของ I Love นะคะ อันนี้ตัวอย่างนะ คือเนื้อเขาฟินมากๆเลยแนะนำนะคะ มีเป็น snowman แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น snowball เนาะ น่ารักน่ารักแบบนี้ นี่นะชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้ เป็นซูชินะคะของซันชิอีแลนด์มีลายเส้น เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาท มีเป็นหน้าไข่หวาน เป็นหน้างาดำแบบนี้นะคะ คือนุ่ม slow เนื้อดีทุกชิ้นนะ ชิ้นละ สี่สิบห้า บาท ตัวนี้มาครบคอลเลกชันเลย มีเป็นหน้าแซลมอนแบบนี้ หน้าไข่หวานคาดสีดำแบบนี้นะคะ สี่สิบห้า บาทเนาะ แล้วก็หน้าแซลมอนอย่างนี้นะคะ ชิ้นละ สี่สิบห้า บาท เนื้อดีนะ นุ่ม slow แล้วก็มีลายเส้นนะคะ ต่อมาจะเป็นสกุชชี่ญี่ปุ่นนะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นอีโมจิ bread นะคะ นี่ของญี่ปุ่น ชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะ ราคาหน้าร้าน สองร้อยห้าสิบ เลย แล้วก็จะมีเป็นพวก นี่เลยแพนด้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้แพนด้าน่ารักมากๆ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะ ตัวนี้ของ I Love ต่อมาจะเป็นสกุชชี่ราคา เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นน้องตูดนะคะ ตัวนี้เป็นตูดหนูแฮมสเตอร์นะคะ น่ารักมากๆ เนื้อดีนุ่ม slow มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้มี ball chain ด้วยแบบนี้นะ มีมาทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ เป็นแบรนด์ I Love Squishy นะ น่ารักมากๆ นี่ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคา แปดสิบ บาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้ เป็นม้าน้ำนะคะ ชิ้นละ แปดสิบ บาทของฮิตามี่ทำร่วมกับ Made in Japan นะคะ มีมาทั้งหมด สอง ตัวนะ แบบนี้เลย สอง ตัวนะคะ นี่ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่แท็กกันบ้าง ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น bun นะคะ bun choco chip นะคะของยูดรีมเนาะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ มีมาสองลาย เป็นลายใส่แว่นหนึ่งชิ้น แล้วก็ลายตาวิ้งหนึ่งชิ้นนะคะ กลิ่นหอมขนมปังมากๆเลย ชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ ต่อมานะคะ แปดสิบ ต่อมาก็จะเป็นสกุชชี่ขนมปังนะคะ เนียนโกะเซนเซตัวนี้ rare มากๆเลยนะ เป็นของใหม่นะคะ นี่ ตัวสกุชชี่ก็จะนิ่มๆนะคะ เป็นสกุชชี่ rare เนาะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาท แปดสิบ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นหมาชิบะนะคะ แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลย เนื้อดีนะ แล้วก็ slow นิดๆนะคะ ตัวนี้ แปดสิบ บาท ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ลิงซาริโอนะคะ เป็นไอติมคาราโคนแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นละ แปดสิบ บาท เนื้อเนื้อสกุชชี่จะค่อนข้างแบบว่านิ่มๆนะคะ นี่ชิ้นละ แปดสิบ แล้วก็มีเป็นเพนกวินตัวนี้นะคะ นี่ชิ้นละ แปดสิบ บาทเหมือนกัน ตัวนี้เนื้อจะ slow หน่อยนะคะ อาจจะมีแบบว่าตำหนิโรงงานนิดนึงงานไม่เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ของคนไม่ดราม่าเนาะ แปดสิบ บาท ต่อมาเป็นสกุชชี่ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นมาการองนะคะของป๊อปปูล่าแบบนี้เลย กลิ่นหอมขนมปังเนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ชิ้นละ เก้าสิบ บาท เป็นสีพาสเทลนะคะ มีมาหนึ่งชิ้น แท็กชิ้นแท็กชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็น แท็กแมวตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ของคาเฟ่ซากุระนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ นี่ slow มากๆเลย ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเนาะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นคัพเค้กนะคะแบรนด์แซมมี่เดอะแพทิเซียนะคะ เป็นสีพาสเทลแล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลย เป็นแบบนี้นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ต่อมานะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันก็จะเป็นตัวนี้เลยเค้กหมีไอบูมงานเซลล์เนื่องจากสินค้ามีตำหนิจากการขนส่งนะคะทำให้เขาแบนแบบนี้นิดนึง แต่ตัวสกุชชี่คือเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ นี่ ก็อาจจะมีแบบว่าตำหนิแบบรอยแค่นิดหน่อยค่ะคนไม่ดราม่านะคะเนื่องจากเป็นงานเซลล์ไอบูมเนาะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นของใหม่นะ มีมาหนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ซันชีอีแลนนะคะ เป็นเบอร์เกอร์แมวเหมียวแบบนี้นะ น่ารักมากๆ มีลายเส้นนะคะ แพ็กเกจใหม่มาก แล้วก็แบบเนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow มากๆนะคะ ชิ้นใหญ่ตัวนี้แนะนำนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นสินค้าราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนาะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นวาฟเฟิลนะคะ ของฟิล์มฟิลแบบนี้เลยนะ นี่ เนื้อดีนุ่ม slow นะ กลิ่นหอมบลูเบอร์รี่ มันบีบไม่ถนัดเนาะ ตัวนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่ มีมาหนึ่งชิ้นนะคะร้อยสามสิบต่อมาเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นไดโนเสาร์นะคะของ Toy Box Shop ตัวนี้กลิ่นหอมสตรอเบอรี่เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ เป็นสีนีออนเป็นรุ่นแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจปิดได้ แต่ว่าจะปิดไม่สนิทเดี๋ยวจะแปะเทปใสไปให้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ร้อยสามสิบต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลย Fat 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 เพลเพลนะคะ ของเป็นอะโวคาโดสกุชชี่นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆกลิ่นหอมด้วย ตัวนี้มีมาสองชิ้นนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบมีสีชมพูหนึ่งชิ้น แล้วก็สีเขียวแบบนี้หนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาท ร้อยสามสิบต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่นี่เลย เป็นฮาโลวีนซาริโอเป็นปอมๆนะคะ เป็นไอติมเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ มีกลิ่นหอมเหมือนแบบแป้งขนมขนมแบบนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ คือแบบเนื้อมันดีนะ แนะนำนะคะตัวนี้ ต่อมาเป็นสินค้าราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวกีวีนะคะของภูนิมารุ เป็นมินิกีวีนะคะ มีอะคริลิกแท็กให้ด้วยอยู่ข้างในแบบนี้นะ เนื้อดีแล้วก็นุ่ม slow นะคะ ตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบต่อมานะคะ ก็จะเป็น เจ้าตัวนี้เลยเพนกวินยักษ์นะคะ ของภูนิแบบภูนิมารุนะคะ ลิ้นพันกันนิดนึงขอโทษนะ กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ บีบประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มีมาทั้งหมดสี่หน้าสี่ลายนะคะ มีสีชมพูหน้าหลับตา สีชมพูหน้าลืมตาแบบนี้นะคะ คือเนื้อดีหมดเลยนะ กลิ่นหอมมากๆด้วย ชิ้นละร้อยสี่สิบบาท สีฟ้าหน้าหลับตาแบบนี้นะคะ ร้อยสี่สิบบาทนะ มีอะคริลิกแท็กข้างในด้วยนะคะ แล้วก็เป็น สีฟ้าหน้าลืมตาแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อดีนุ่ม slow นะบีบเบาๆ <laughs> ตัวนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ แต่ละหน้ากลิ่นก็จะต่างกันเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นมินิพีชนะคะของไอบลูมนี่ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เป็นรุ่นใหม่ร้อยแปดสิบต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นสกุชชี่ฟันนะคะของ Cutie Creative นะคะนี่ คือน้องน่ารักมาก แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ ขออนุญาตบีบเบาๆนะ ไม่กล้าบีบแรงจริงๆ นี่ ชิ้นละร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นสินค้าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง เป็นเบอร์เกอร์นะคะ ของ iBoom นะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆ เนื้อดีมากๆเลยตัวนี้แนะนำนะ เป็น soft bagel นะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท มีมาหนึ่งชิ้น ร้อยเก้าสิบ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็น Princess Apple นะคะ ตัวนี้เป็นลายแอปเปิลมีหัวกะโหลกแบบนี้เลยนะ เป็นของ iBoom เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เป็นรุ่นใหม่เนาะ ราคาชิ้นละร้อยเก้าสิบบาท แพ็กเกจเขาอาจจะปิดไม่แน่นก็เลยแปะเทปใส่ให้แบบนี้นะคะ มีมาหนึ่งชิ้นเนาะ ต่อมาเป็นสินค้าราคาหนึ่งเอ้ยสองร้อยบาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นน้องยูนิคอร์นนางเงือกแบบนี้นะคะ ตัวนี้สองร้อยบาทเนื่องจากว่าของเขาจะมีตำหนิจากโรงงานนิดนึงเห็นไหมตรงนี้นิดนึง แล้วก็น่าจะเปื้อนแบบแบบนี้นิดนึงก็เลยเซลล์ที่สองร้อยบาทนะคะ ตัวนี้เขาจะมีกล่องให้เป็นแบบนี้นะ นี่ราคาชิ้นละสองร้อยบาทกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ เป็นแบรนด์ Queenie Squishy นะคะ ต่อมาจะเป็นสินค้าราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกัน เป็นตัวนางเงือกยูนิคอร์นแมวแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นงานปกติ ไม่มีตำหนิโรงงานนะคะ มีมาสองชิ้น ราคาชิ้นละสองร้อยยี่สิบบาทเนาะ ก็สินค้าก็มีตามนี้นะคะ สนใจชิ้นไหนก็ให้ทักช่องทางการติดต่อมาตามนี้เลยนะคะ พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะ ใครไม่พร้อมโอน คือไม่ต้องทักมาสั่งนะคะ ถ้าทักมาสอบถามแนะนำให้ทัก IG กับ Facebook นะคะ ส่วน ไลน์ นี่ใช้สั่งของเป็นหลักนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ